แน่นอนจริง อ้าวป๊อก เอางั้นเราต้องเอายกปลาโชว์หน่อยครับ
นี่ไง
สุดยอดสุดยอด
เอาละค่ะรอบลำรอบลำ รอบลำนะคะ นี่ผมถ่ายวิดีโอผมเสียโอกาสนั้นเนี่ย โอ้ยแต่ว่า รีบไม่เก็บมาก่อนเก็บมาก่อน เดี๋ยวเพิ่งลง โอ้ญี่ปุ่นนะครับ ยกเลยยกเลย จับชอบจับสลิงนะ ปั๊บ ปึ๊บ เป็นไงโปรญี่ปุ่นอะไรครับ เป็นไงวันนี้
เอ๊ะจิ๊กทำไมจิ๊กง่ายจัง
นี่ ตะกี้กูเห็นนั่งเป็นหมาแดกแฟบเลย ปลามึงยังไม่ได้สักตัวเลยมึงมาสอนกูได้ไง
โดนแล้ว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 
บาส ปลามึงยังไม่ได้แล้วมึงสอนกูทำไมกูถามมึงก่อนเนี่ยกูถาม
เห็นอยู่ที่
มึงก่อนว่ามึงมีสิทธิ์อะไรมาสอนกูบาส
หมุนให้หน่อยหมุนให้หน่อยบาง
บาสอ่านว่ามาดิ
หมุนให้หน่อยหมุนให้หน่อย
เฮ้ยอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยเสียฟอร์มหมดมึงทำงี้ไม่ได้
เอาแล้วเอาแล้วบางคลิส
ไม่ได้ไม่ได้บาสกูยังไม่ได้เหมือนมึง
จัดมาจัดมา บางคลิสครับ
ครับผม
อินซีตกยากไหม
หล่อก็ตีออกไปแล้วก็กอเข้ามา
ก็ตกสองทีกินเลยเหรอ
นี่ยังไม่ได้หันไปมองเลยนะ
เฮ้ยจังว่ะ
ตัวเหี้ยอะไรวะ
จังว่ะ กินระดับ
บอกแล้วให้ตีแค้นไม่ตีเป็นไง
แล้วไม่ก็เต็งๆอ่ะเกี่ยวข้างอ่ะเฮ้ยทำไมพวกนี้ไหน
ปลานี่ก็ได้ปลาแดงอ่ะ กำลัง ปลาแดงอ่ะกำลัง
ซีรีส์ซีรีส์แหม
ทำไมไม่ออกเลยอ่ะ
สวยงามสวยงามเกี่ยวข้างมาจะไปออกได้ไงอ่ะ
ข้างหรือหาง
กูยังไม่รู้เลยว่าได้ปลา เปลี่ยนสียังอ่ะ ฮะเปลี่ยนสีเนี่ย
เฮ้ยโดนหางโดนหาง
เอ้ย
โอ้โหปลาฟาวนี่เองเราก็นึกว่าแน่
เออหน้าใกล้เคียงแล้ว
โอเคโอเคมันห่างจากปากประมาณคืบกว่าเลยนะบาง
ปากมันฉีกไง
โอเคสวยงาม
ฉีกไหมเนี่ย มันจังเว้ยระวัง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ
เยี่ยมมาก โชว์ปลาหน่อยบาสยกปลาหน่อย
บอกมันจะเอา มันบอกว่ามันจะเอาปลาไปแต่งงานมันบอก
โอ้โหแน่นอนเว้ย
เนี่ยเห็นป่ะพอมันโอ้โหเต็มปากเลย
บาสปลาสากตกยากปะวะ
มันก็
เฮ้ยเฉียบ
หมาเมื่อเช้านั่งหน้า
โปรบาสโดนอีกแล้วโปรบาสโดนอีกแล้ว น่าจะมีไซส์ว่ะบาสดูมีไซส์ว่ะ ไม่น่าใช่ว่ะ
ไม่ได้เอาสลิงออกกันด้วย
เฮ้ยโฉมเหรอ เอาแวบเชียว
มาอะไรอ่ะบ้า
โอ้สากสากสาก
มันนะเว้ยบ้า
โดนแล้ว ทำไมมันตื้นเลยวะ เฮ้ยปลา
แป๊บนึง
โดนบาสเหรอ
อะไรบ้างอะไร
เฮ้ยแต่มันตึกๆนะ
วัดเหรอ
มันไม่กดว่ะโดนบาสเหรอวะ
ตัดมาเลยเดี๋ยวก็รู้
โดนในบาสแล้วน่ะ
ไม่โดนหรอก
ไม่ใช่ปลาไม่มีอะไรเลย
หัวเก๋าเลย เก๋าเหรอ
ไม่ใช่
เก๋า
เก๋า
กินเชือกในน้ำแต่ประจำนี้เติม